งก็บ่มี แล้วบัดทีนี้สิขึ้นไปร้องเพลงอีกอุ้ยร้านสีบานหอมเด้อหอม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 ยาสวายังสั่นยังสี่เด้อหอม หอมเด้อหอมหอม อืมหอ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 ม หอมแล้วหอมแล้ว แต่มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยชิมกันเนาะค่ะเนาะค่อยชิมค่อยชิม เร็วเร็วเร็วโอ้ยหลานสีบานคือบ่บอกให้ป้าสุอัน อันกดไฮไลท์เนี่ยป้าสุลืมป้าสุฝอยป้าสุฝอยหลายแล้วป้าสุลืมกดอันไฮไลท์แหมหลานสีบานคือบ่บอกป้าสุเนี่ยโอ้ยสั่งหลานได้บัดที่นี่หอมเครื่องเทศว่าซั่นว่าโอ้ยหลานหลานกูก็ได้แม่นบ่แม่นบ่เฮ็ดบ่เป็นตากินอยากกินเฮ็ดบ่เป็นตากินเด้ให้มันแห้งต้มมันแห้งสิแซ่บเพราะว่าปกติเนาะร้านสีบานป้าสุเฮ็ดอีหยังนี่บ่แม่นย่องเจ้าของเด้ทำกับข้าวกุ๊กลุกกุ้ยรวยบ่เป็นตาแซ่บเด้แต่แซ่บสงสัยมันนัวนำอันนั้นละที่เขาบอกล่ะใส่น้อยนัวน้อยใส่มากนัวมากร้านสีบานอันนี้เรื่องจริง อืมเรื่องจริงเลยเรื่องจริงเลยนั่นเห็นบ่เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะใส่ผักชีลงไปนะคะ สิ่งสุดท้ายเพราะว่าผักชีนี่มันจะมันจะเหี่ยวเร็ว มันจะเหี่ยวเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาใส่ที่ที่หลังเพื่อน เล่บอกอ่าหอมถึงเมืองไทยอะสันว่า <laughs> แกงอะไรอ่าบอกไฮไลท์ด้วยว่าสันว่าอ๋อโอ้ยแกงเอามันกดไปแล้วอ่ะมันมันยังอยู่ไหมร้านสีบันแกงอ่อมอ่าแกงอ่อมหมูแกงแกงอ่อมหมูใส่ผักชีลาวจ้าอ่อมหมูใส่ผักชีลาวนะวันนี้เมนูเมนูเมนูอ่อมหมูใส่ผักชีลาวนั่นเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยทีนี้ทุกอย่างมันก็ยุบแล้วเราก็ใส่ผักชีผักชีลงไปได้เลยอืมโอ้ยหม้อหม้อเล็กๆหม้อน้อยๆนี่เบยอีหลีเด้เห็นตัวใหญ่ๆจังซี่นะหม้อน้อยๆนึงเด้ร้านสีบานหม้อไม่ใหญ่นะจริงๆหม้อเล็กๆหม้อไม่ใหญ่หม้อหม้อหม้อเล็กๆหม้อไม่ใหญ่หม้อกำลังดีเออหม้อกำลังดีร้านสีบานเอามานะคะวันนี้วันนี้มามามากันมามาค่ะมากินกันทุกคนเลยทำทำให้กินกันทุกคนเลยนะคะมามามาหอมมากเลยร้านสีบานหอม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  กินเป็นกับข้าวก็ได้ กินเป็นกับแกล้มน้อยใช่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 โอ้เนาะเห็นบ่ตัวส่งนี่เห็นบ่ใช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 ่เป็นกับแกล้มก็ดี เป็นกับข้าวก็ดี ได้หมดเลยนะคะ เมนูนี้ แล้วเป็นเมนูที่เป็นเมนูสุขภาพด้วย เพราะว่ามันมีผักนะคะ เรากินผัก กินผัก ดีต่อสุขภาพ เราปิดไฟแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดไฟแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตามันน่าทานแค่ไหน เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูเพื่อนๆ มาดูกันร้านสีบ้านร้านสีบ้านมาดู มาดูมาดูฝีมือป้าสุ มาดูฝีมือป้าสุ นี่เป็นไงร้านสีบ้าน เราจะทำยังไงให้มันถึงจะเราจะเราจะได้ไฮไลท์ด้วย จุดนี้ เราทำไม่เป็นทำไม่เป็นเราก็ไม่ทำใช่ไหมร้านสีบ้าน ไอ้เสน่ห์ไอ้เสน่ห์เจ้าได้ยินข่อยเว้าว่าไอ้เสน่ห์ข่อยพากคือบ่ไอ้เสน่ห์ <laughs> เจ้าเห็นบ่หมอน้อยหมอน้อยข่อยก็มีหมอใหญ่ข่อยก็มีไอ้เสน่ห์มีทั้งหม้อใหญ่หม้อเล็ก ใครอยากจะเอาละหม้อไหน บอกมาเดี๋ยวจัดให้อยากได้หม้อเล็กหรือหม้อใหญ่ อืมนี่เห็นบ่นี่แซ่บแซ่บแซ่บบอกเลยว่าแซ่บอืมอ่อมหมูอ่อมหมูใส่ผักชีลาวเห็นไหมผักชีมันยุบมันยุบพ่อแม่พี่น้อง ของมันยุบ มันยุบจริง ๆ เราถึงได้ใส่ผักผักอะไรนะขี้นโคนอะอะไรไอ้ร้านสีบัน ผักอันนี้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรคือร้านสีบานเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดู ลืม ลืมภาษาไทยไหมร้านสีบานลืม ลืมปะสูลืมภาษาไทยไหมเออโทษโทษเด้ออัน อันแม็กอันเขาเอิ้นอีหยังร้านสีบานนี่ อันอันนี้ไหมภาษาไทยเขาเอิ้นอีหยังร้านสีบาน